ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องจัดการกับเงินในบัญชีหรือว่ารายรับรายจ่ายของคุณให้ดี เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะยุ่งยากทีหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันค่ะกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วทั้งหมด สิบสอง ใบแทน สิบสอง เรื่องราวนะคะ ไพ่ใบแรกสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบค่ะ และไพ่ทุกๆใบนะคะสามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอ เพราะมันคือความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณ บอกเอาไว้นิดนึงนะคะว่าดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนตุลาคมสักเล็กน้อย อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆค่ะ วันนี้ใช้ไพ่ถึงสามสำรับเลยนะคะ มาพร้อมกันเลยจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนนะคะ มีแดงหนึ่งและแดงสองนะคะ เรื่องง่ายๆเลย แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามานะคะ คือไพ่คำแนะนำค่ะ หลายๆคนที่เคยตามๆกันมานะคะ อาจจะสงสัยว่าไพ่คำแนะนำทำไมเปลี่ยนสีแล้วนะคะ อันนี้อัปเกรดอัพเวอร์ชันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพหรือว่ามาดูประสิทธิภาพในการทำงานของเขากันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มเลยดีกว่านะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยคือความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึก เอ่อมันคือความรู้สึกโดยรวมนะคะ หรือว่าบรรยากาศโดยรวม ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะมีความเซนซิทีฟสูงมาก หรือว่าบางทีคุณอาจจะชื่นชอบอะไรที่มันดูอ่อนหวานอ่อนโยนมากก็ได้นะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเข้ามาค่ะ บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยชอบในเรื่องของการแบบ เออคือไม่ได้ไม่เคยคิดว่าห้องทำงานเราควรที่จะมีดอกไม้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมมันจะเป็นแบบนั้น จะมีความอ่อนหวานอ่อนโยนอยู่อยู่ในความรู้สึกของคุณ หรือบางทีอะที่ผ่านมาไม่เคยรักเด็กเลยอะแต่ว่าเดือนตุลาอุ้ยตายมีเด็กข้างบ้านนะคะ เล็กๆเลยแบบขวบสองขวบอะไรเงี้ยรักหลงอะไรแบบเนี้ยซะอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะคะในช่วงนี้ค่ะ ขอพูดลักษณะนิสัยของชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์สักนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยชาวสิงห์เป็นชาวธาตุไฟทำอะไรก็ต้องร้อนแรงอยู่เสมออยู่แล้วนะคะ เป็นคนใจกว้างและมีน้ำใจค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยดึงตัวเองลงไปกับความเครียดนะคะ เพราะว่ารู้จักสร้างความสุขให้ตัวเองและคนรอบข้างค่ะ เป็นคนมีระเบียบในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่กลัวต่อการเปลี่ยนแปลงไม่ยอมล้มเหลวหรือว่าพ่ายแพ้ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งชาวธาตุไฟโดยเฉพาะกับชาวสิงห์เองค่ะ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำอีกทั้งเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการคิดริเริ่มสร้างสรรค์แล้วก็ชอบหาวิธีการใหม่ๆมาทดลอง อาจจะเป็นกระบวนการการทำงานของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหลักปรัชญาชีวิตหรืออะไรต่างๆนานา ก็คือแบบเออลองปรับลองใช้ดูนะว่าเออวิธีนี้มันอาจจะเข้ากับจริตของคุณ บางทีเนี่ยชาวราศีสิงห์เองสมมุตินะคะว่าคุณเกิดอยู่ในราศีสิงห์แต่ว่าอยู่ในลัคนาลัคนากรกฎอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะแต่ จุดแข็งก็มีแล้วนะคะเรามาดูจุดอ่อนกันบ้างค่ะจุดอ่อนของคุณนะคะบางครั้งนะคะคุณค่อนข้างที่จะหยิ่งทะนงมากจนเกินไปตามสไตล์ของสิงห์เลยนะคะสิงโตเป็นยังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะทั้งทางที่ตัวเองเป็นฝ่ายผิดแต่บางทีก็ไม่ค่อยยอมรับความผิดตัวเองสักเท่าไหร่หรือบางทีก็อาจจะปากหนักสักนิดนึงไม่ค่อยกล้าขอโทษนะชอบให้ทุกคนยกย่องบ้ายอว่าอย่างนั้นเถอะเอาใจนะคะแล้วก็ต้องการการเป็นที่ยอมรับมากจนเกินไปบางทีเนี่ยก็ใจร้อนวู่วามแล้วก็ไร้เหตุผลนะคะอันนี้คือจุดอ่อนของคุณเนาะโอเคค่ะความเป็นตัวตนอย่างที่บอกไปว่าคุณจะค่อนข้างที่จะชื่นชอบอะไรที่มันแบบหวานๆสักหน่อยหรือว่าอ่อนหวานอ่อนโยนสักหน่อยนึงอีกอย่างนึงนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยยังหมายถึงความเป็นผู้หญิงอะค่ะคือบางทีผู้หญิงอาจจะมีบทบาทมากกว่าผู้ชายก็ได้ในช่วงของเดือนตุลาคมถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาวสิงห์นะคะคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะคุณจะค่อนข้างโดดเด่นกว่าผู้ชายที่ที่อยู่ในที่ทำงานก็ได้นะคะหรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมของคุณนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะคือนัทรู้สึกว่า อืมตัวอันเนี้ยค่ะมันมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไปไหว้หรือว่าไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอาจจะไม่ได้ได้มีโอกาสนะคะในการไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงค่ะอาจจะเป็นเอ่อถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นแนวย่านาคก็ได้นะคะที่เป็นผู้หญิงอะเนาะหรือว่าพระแม่สุรสวดีพระแม่ลักษมีเจ้าแม่กวนอิมแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะให้กับความเป็นตัวตนของคุณเพราะบางทีอะค่ะสิ่งที่คุณทำอยู่มันอาจจะเป็นการเดิมพันทั้งชีวิตของคุณทำงานค่อนข้างที่จะหนักนะคะแล้วก็เหนื่อยคือมันอาจจะเป็นภาระก็ได้ที่กำลังแบกเอาไว้อยู่ทั้งเรื่องของครอบครัวเรื่องส่วนตัวหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการทำงานขอเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวสิงห์เองก็ค่อนข้างที่จะคิดบวกมากจริงๆตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะถึกและบึกบึนพอสมควรนะคะสู้ไม่ถอยเลยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ถือว่าเป็นข้อดีของคุณนะคะเพียงแต่ว่าติดในเรื่องของอารมณ์นิดเดียวเท่านั้นเองตรงที่บางทีคุณอาจจะอ่อนไหวง่ายกับบางเรื่องหรือว่าหลายๆเรื่องที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังหน่อย ต่อมาค่ะอย่างที่ณัฏฐ์เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้นะคะนั่นก็คือการเงินของคุณถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดการให้มันชัดเจนมีรายรับรายจ่ายให้มันชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วที่คุณใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ มันคือกำไรหรือขาดทุน โดยเฉพาะกับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่มีเงินเข้าออกไม่แน่นอนหรือว่าไม่ตายตัวนะคะ หรือบางทีอะค่ะทุนกับกำไรหรืออะไรแบบนี้ค่ะหักลบกลบหนี้กันไปแล้วเนี่ยค่าแรงค่าไฟค่าน้ำอะไรออกไปแล้วบางทีอาจจะได้เท่าตัวก็ได้ หรืออาจจะได้กำไรก็ได้นะ เพราะว่าที่ผ่านมาคือไม่รู้คืออึมครึมอะค่ะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำมันให้มันชัดเจนแล้วก็เคลียร์ให้มันจบๆไป ในที่นี้เนี่ยอาจหมายถึงโอกาสของคุณที่จะชำระหนี้ให้ให้มันแล้วรอดไปให้มันจบเรื่องไปก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนกันบ้าง ถึงเวลาอีกเหมือนกันนะคะที่คุณจำเป็นที่จะต้องพูดความจริงพูดตรงๆชัดเจนเปิดอกเลยเปิดอกเปิดใจไปเลยนะคะว่ารู้สึกอะไรอย่างไงกันแน่และมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนกฮูกนะคะเป็นตัวแทนของคือสัญลักษณ์ของนกฮูกนั่นคือตัวแทนของเหตุผลการแบบคงแก่เรียนอุ้ยฉลาดเหมือนนกฮูกเลยนะคะตามสำเนียงของอันอันนี้นะถ้าเกิดนะจำไม่ผิดนะคะคือถ้าเกิดว่าคนชมว่าเป็นนกฮูกก็จะดูแบบดูฉลาดดูปราดเปรียวตามฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยนะคะที่เขาเชื่อกันก็นี่แหละค่ะต้องใช้เหตุผลแล้วก็อย่าใช้อารมณ์เข้ามาซึ่งนัทก็รู้สึกว่าบรรยากาศของการคุยกับเพื่อนนะคะจะค่อนข้างเปิดใจมากมากๆแล้วก็ตรงไปตรงมาแบบมีเหตุผลด้วยไม่ได้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรกันนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของการเจรจาหรือว่าการสื่อสารของชาวสิงห์เองช่วงนี้คุณพูดอะไรลองสังเกตนะคะจะดูมีความน่าเชื่อถือมากเป็นพิเศษเลยอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่คุณทำอะคุณรู้คุณเป็นกูรูคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณกำลังพูดหรือว่าในสิ่งที่คุณกำลังนำเสนอก็ได้มันก็เลยทำให้ดูน่าเชื่อถือยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะคะสำหรับชาวสิงห์ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องกันบ้างบางทีตัวคุณนะคะอาจจะไปอยู่ตรงกลางระหว่างศึกญาติญาติทะเลาะกันนะคะคือจะให้มาจะให้คุณมาเลือกหรือว่าจะให้คุณตัดสินใจคุณไม่สามารถทำได้หรอกว่าสรุปแล้วใครผิดใครถูกกันแน่แต่เขาก็มักจะต้องให้คุณนะคะไปอยู่ บรรยากาศอะจะเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของการถกเถียงหรือว่าของการช่วงชิงของการแบบอืมชิงดีไม่ใช่ชิงดีชิงเนี่ยเหมือนกับว่า กับการเถียงกันฉันต้องชนะนะทะเลาะกันฉันต้องแอนนี่นะอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้นะคะต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของบุตรหลานและบริวารกันบ้างค่ะสำหรับบุตรหลานนะคะเริ่มต้นจากคนในครอบครัวก่อนนะคะอ่าถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะความสัมพันธ์กับลูกหลานไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจเลยค่ะแล้วก็แปลกนะคะว่าไพ่ความเป็นตัวตนกับไพ่ลูกหลานน่ะมันเชื่อมโยงกันตรงที่ว่ามันมีตัวเลขที่เชื่อมโยงกันนั่นหมายความว่าบางทีคุณอาจจะมีลูกหลานที่ที่คุณอาจจะแบบสนิทด้วยใกล้ชิดมากเป็นพิเศษอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะแล้วก็ทีนี้เรามาดูในเรื่องของบริวารกันบ้างค่ะ สำหรับบริวารนะคะของชาวสิงห์เองนะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยค่ะ เราสามารถไว้ใจเขาได้นะเพียงแต่ว่าบางครั้งอะค่ะการที่เขาทำอะโดยเฉพาะกับคนที่ทำงานแนวครีเอทีฟหรือว่าแนวที่ต้องคือแนวที่มันต้องมีความเป็น artist เข้ามาค่ะเขาจะค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์เยอะและผลงานของเขาอะเราสังเกตดูนะคะว่าเขาจะมีความเป็นผู้หญิงหรือว่าจะมีความใส่ความละเอียดอ่อนหรือว่าความเป็นแม่ค่ะเข้ามาสูงมากแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่งานแนวนั้นนะคะนัทก็รู้สึกว่าบรรยากาศของเขาถือว่าโอเคนะคะไม่ได้แย่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้แย่นะถือว่าสามารถคุยกันได้นะคะเข้าใจกันได้นะคะเปิดไพ่ขยายเพิ่มในเรื่องของบริวารค่ะบางทีช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะอันนี้อาจจะต้องบอกกับเขาตรงๆว่าเอ้ยปีนี้อาจจะไม่ได้มีโบนัสนะอันนี้ก็คือต้องทำความเข้าใจนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าในเดือนนี้อาจจะจ่ายเงินช้าสักหน่อยนึงหรืออะไรแบบนี้เพราะมีปัญหาจริงๆติดขัดจริงๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็คืออาจจะมีการคุยกันได้ตกลงกันได้ในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าในเรื่องของการเงินนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของ อุปสรรคกันบ้าง สำหรับอุปสรรคของชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์นะคะบางทีสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่หรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันทำแล้วมันไม่สิ้นสุดสักทีคือมีงานตลอดเลยมีปัญหาต้องเข้ามาแก้ตลอดเลยก็เป็นไปได้แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะคือ มันเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะยึดเอาตัวเองอะค่ะตัดสินใจเองคิดเองรับผิดชอบเองอะค่ะซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเกิดอันนี้วิธีการแก้ง่ายๆเลยนะคะนั่นก็คือถ้าเกิดว่ามีคนไว้ใจคุณสามารถแบ่งงานแจกจ่ายงานให้เขาได้นะถ้าเกิดว่าทำได้มันก็อาจจะทำให้คุณไม่เครียดหรือว่าไม่มีภาระมากเหมือนทุกวันนี้หรือว่าเหมือนกับปัจจุบันที่เป็นอยู่ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะเพราะความรักคือสิ่งสำคัญในชีวิตนะคะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วเริ่มต้นจากคนที่มีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะสำหรับคนรักค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะเอ่อเริ่มต้นจากคนที่มีคู่นะคะคู่มั่นคู่หมายก็ได้นะหมายความว่า เป็นความรักที่สดใสดีนะคะอาจจะช่วยกันทำมาหากินก็ได้ช่วยกันหาเงินหาทองนะคะก็ได้เหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันคือชาวสิงห์เองอันนี้คือเรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ค่ะ สถานการณ์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบางทีอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยบอกกันปมในใจคนรักเก่าหรือที่กำลังจะเจอแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ดูไม่ใช่สิ่งสำคัญที่จะมาพูดหรือว่ามาบอกอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยคิดว่ามองมองข้ามไปนะคะคือมันเหมือนกับว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่ปิดบังกันเลยแบบนี้นะคะเปิดไพ่เพิ่มอีกอีกหนึ่งใบนะคะ ขยายนะถามว่าเอ่อคือจริงๆบรรยากาศของไพ่สองใบนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะทั้งสองใบเลยคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคนะคะบางทีช่วงนี้อาจจะ ทำเซอร์ไพรส์ในการซื้อเครื่องประดับให้ก็ได้อาจจะเป็นจี้หัวใจสร้อยแหวนเป็นการครบรอบหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกัน ขอไพ่คำแนะนำหนึ่งใบค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะที่แปดสิบสามนะคะบอกว่าเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองซะนะคะให้เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรที่คือบางทีอะตัวไพ่คำแนะนำอะค่ะอาจจะหมายถึงสิ่งที่คุณกำลังปิดบังเอาไว้อยู่ก็ได้สามารถพูดตรงๆได้นะคะแล้วก็อย่ากังวลใจถ้าเกิดว่าเชื่อเชื่อใจกันมากพออะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าคุณสามารถถามตรงๆไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาพูดถึงคนโสดกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดค่ะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทนะคะคนที่โสดสนิทในช่วงนี้จริงๆคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะคือจริงๆคุณไม่ได้ต้องการใครสักคนนึงเข้ามาหรือว่าจะได้เจอใครพิเศษพิเศษนะคะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรักขนาดนั้นนะคะแต่ว่าน่าจะเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทค่ะ แต่ แอบมีคน ถูกคือแอบมีคนชอบอยู่นะคะแอบมีคนมาแอบส่องแอบตามใน Facebook ก็ได้นะคะแต่มันเป็น ลักษณะที่แอบอะค่ะก็ยังคงแอบอยู่แบบนั้นยังคงไม่ได้แบบ มาแสดงความรู้สึกแบบชัดเจนอาจจะต้องลองรอเวลามากกว่านี้ยังไม่ใช่ในช่วงของเดือนตุลาคม ขอดูไพ่คำแนะนำหนึ่งใบค่ะ สำหรับคนโสดสนิทนะคะอ่าคำแนะนำที่สี่นะคะบอกว่ามีคนอิจฉาอ่าบางทีเนี่ยคือการกระทำของคุณอาจจะโดนจับตามองอยู่สองคนคนหนึ่งอ่ะคือแอบชอบส่วนอีกคนนึงคือมีคนอิจฉานะคะแอบส่องเพราะอิจฉาก็ได้นะคะดังนั้นก็ทำตัวเลิศๆสวยๆเข้าไว้นะคะถึงจะดีนะ ทีนี้เรามาดูความรักของคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะสำหรับคนที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะถ้าเกิดว่าไม่พร้อมก็ต้องป้องกันให้ดีเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือนะอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือความสัมพันธ์กำลังจะเริ่มต้นและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของอุบัติเหตุและ สุขภาพที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะ อุบัติเหตุนะคะ ให้ระวังการเดินทางทางน้ำการลื่นล้มก็ได้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากน้ำนะคะบางทีเราอาจจะไปเที่ยวทะเลเนาะก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะส่วนสุขภาพไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะการงานของชาวราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะหมายความว่าการงานของคุณอ่ะบางทีคุณอาจจะได้รับการบอกเล่าได้รับการแนะนำได้รับการแนะนำ connection อย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีใครมามันคือสถานมันคือสถานการณ์นะคะมีใครมาบอกว่าเออทำตรงนี้สิหรือว่าทำอันนี้ดีกว่าหรืออะไรแบบนี้บางทีคุณก็ไม่ได้อยากรู้นะหรือในขณะเดียวกันนะคะเจ้านายมาสั่งให้คุณทำอย่างเงี้ยโดยที่ใจคุณไม่ได้อยากทำมันเป็นการที่บอกโดยที่ไม่ถามความคิดเห็นหรือว่าไม่ถามความสมัครใจของคุณเลยอาจจะอึดอัดนิดนึงนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมก็ได้ในเรื่องของการงาน เปิดไพ่หนึ่งใบนะคะสำหรับใครที่กำลังว่างงานอยู่ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ว่างงานจะมีเกณฑ์ได้งานหรือเปล่าในช่วงของเดือน ตุลาคมได้ไพ่ใบนี้ค่ะยังไม่ได้โดดเด่นนะคะอาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของอาชีพเสริมก่อนหรือว่างานที่เป็นงานฟรีแลนซ์อะไรแบบนี้ค่ะก่อนที่จะเป็นงานประจำทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภสำหรับชาวสิงห์อ่ะณัฐรู้สึกว่าก็ยังคงเกี่ยวเนื่องกับ อะไรที่เป็นผู้หญิง สังเกตนะคะว่าจากไพ่ใบแรกเนาะจะมีความเป็นผู้หญิงสูงมากเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงและในขณะเดียวกันตัวโชคลาภก็ขึ้นมาว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกันนั่นหมายความว่าโชคลาภมีโอกาสอยู่นะคะแต่ว่าอย่าเล่นเยอะเพราะว่าเล่นเยอะมีสิทธิ์หมดตัวได้นะคือแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะเสื้อผงเสื้อผ้าไม่มีใส่แล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันยังเป็นเลขมันยังเป็นใบที่สดใสอยู่แต่อย่าวู่วามอย่า โลภแล้วก็อย่าเล่นเยอะมากนะคะก็นี่แหละค่ะขอตัวเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงได้นะคะทีนี้เรามาดูความกังวล กังวลใจและความทุกข์ใจของชาวสิงห์กันบ้าง สำหรับความกังวลใจค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ อันนี้สื่อไปถึงคนที่มีคู่หรือว่ามีคนคุยนะคะ บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอตัวเป็นๆกันนะคะ ส่วนใหญ่ที่จะได้คุยกันก็คือจะคุยกันผ่านไลน์หรืออะไรแบบนี้ซะมากกว่า แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ บางทีอยู่บ้านเดียวกันอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน คือเล่นมือถือต่างฝ่ายต่างเข้ามุมเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือความกังวลใจมันแอบเหงาลึกๆเหมือนกันที่แบบเออมีคนเขามีคนอยู่ใกล้ๆแต่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณกังวลใจ แล้วก็ให้ระมัดระวังคดีความที่เกี่ยวข้องกับโลกโซเชียลนะคะ เอ่อ เกี่ยวข้องกับตัวอย่างเช่นมีคนมาแฮ็กข้อมูลเราหรือว่าเราไปทำอะไรไว้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศีดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน สิบสอง เดือนเกิด สิบสอง นักกษัตริย์แล้วนะคะ ณัฏฐ์ก็ยังมีรายการใหม่ค่ะที่ทำขึ้นมาในช่องณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตนะคะ ชื่อรายการว่า One Card One Story นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องค่ะ นัทจะอันนั้นจะเป็นการทำแบบกึ่งพอดแคสต์เลยนะคะ สามารถเข้าไปฟังเรื่องราวที่ณัฏฐ์เอามาแบ่งปันได้นะคะ แล้วก็ใครเนี่ยสนใจอยากให้ณัฏฐ์พูดหรือว่า มาเล่าเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักข้อความกันเข้ามาได้นะคะ ไลน์ แอด แอด นัทโทโรหกสี่ หรือว่าหาเบอร์มงคลค่ะ ให้เข้ากับดวงของคุณ ให้เข้ากับหน้าที่การงานของคุณ เป็นเบอร์พลิกชีวิตเลยก็ว่าได้ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ